สวัสดีครับคุณผู้ชมติดเดี่ยวเที่ยวทั่วไทยไปกับอีซูซุดีแม็กวันนี้น้องแนนจะพาไปจังหวัดนครปฐม ติดเดี่ยวเที่ยวทั่วไทยไปกับอีซูซุดีแม็ก
สวัสดีค่ะพี่โกวันนี้นะคะมาอยู่กับแนนและก็อีซูดีแม็กตอนนี้แนนพามาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะแนนจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเพดานหมูกันค่ะพี่โก
ทำไมเราต้องเอาก๋วยเตี๋ยวไปกินบนเพดานล่ะครับ
มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากเพดานหมูแนนขอชิมก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะของข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวแนนจะพาไปกินกับของหวานลอยฟ้ากันเลยตามเลยค่ะ และนี่ก็คือคุณลุงไอศครีมลอยฟ้าค่ะเมื่อกี้นะคะเห็นคุณลุงใช้อีซูดีแม็กเหมือนกันด้วยทำไมต้องเป็นอีซูดีแม็กคะคุณลุง
รถอีซูนะฮะเป็นรถทำมาหากินฮะอีซูดีแม็กครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะพี่โกะมานครปฐมเที่ยวนี้ไม่เสียเที่ยวจริงๆค่ะวันนี้แนนไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ก็อย่าลืมแวะไปชมลีลาขั้นเทพของพี่เขาละกันนะครับ วันนี้ครับติดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับอีซูซุดีแม็กหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ